สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการหาค่าประมาณของจำนวนนับเป็นจำนวนเต็มพัน จำนวนเต็มพันนะคะ เราพบได้บ่อยๆ เช่น 1,000 2,000 3,000 9,000 10,000 หรือ 11,000 12,000 13,000 20,000 เป็นต้นนะคะ การพิจารณาหาค่าประมาณจำนวนเต็มพัน ยกตัวอย่างเช่น 2,350 เราจะพิจารณาว่า 2,350 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันคือ 2,000 กับ 3,000 เมื่อพิจารณาจากเส้นจำนวนเราพบว่า 2,350 เนี่ยอยู่ใกล้ 2,000 มากกว่า 3,000 ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 2,350 ก็จะเท่ากับ 2,000 ตัวต่อมา 2,500 นะคะ 2,500 ก็อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันคือ 2,000 กับ 3,000 อยู่กึ่งกลางพอดีด้วย ตามหลักการก็คือเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มพันที่มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 2,500 คือ 3,000 คราวนี้นะคะเราลองมาฝึกทำกันดู ข้อที่ 1 3,500 3,500 อยู่ระหว่าง 3,000 กับ 4,000 อยู่ใกล้ตัวไหนมากกว่าคะ อยู่กึ่งกลางพอดีเลย ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 3,500 คือ 4,000 ข้อที่ 2 นะคะ 14,197 อยู่ระหว่าง 14,000 กับ 15,000 อยู่ใกล้ 14,000 มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 14,197 ก็คือ 14,000 ข้อที่ 3 125,830 อยู่ระหว่าง 125,000 กับ 126,000 อยู่ใกล้ตัวไหนมากกว่าคะ อยู่ใกล้ 126,000 มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันคือ 126,000 คราวนี้ให้นักเรียนลองฝึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ 763 763 ยังไม่ถึงพันเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันคืออยู่ระหว่าง 0 กับ 1,000 อยู่ใกล้ 1,000 มากกว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 763 ก็คือ 1,000 ข้อที่ 2 นะคะ 5,260 5,260 นะคะ พิจารณาอยู่ระหว่าง 5,000 กับ 6,000 นะคะ อยู่ใกล้ตัวไหนมากกว่าคะ อยู่ใกล้ 5,000 มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันคือ 5,000 ข้อ 3 23,576 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันคือ 23,000 กับ 24,000 อยู่ใกล้ 24,000 มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันคือ 24,000 ข้อ 4 345,187 นะคะ อยู่ระหว่าง 345,000 กับ 346,000 อยู่ใกล้ตัวไหนมากกว่าคะ อยู่ใกล้ 345,000 มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณคือ 345,000 จากบทเรียนนี้นะคะทำให้เราทราบว่าการหาค่าประมาณของจำนวนนับเป็นจำนวนเต็มพันเนี่ยให้พิจารณาจำนวนเต็มพันว่าอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันใดและอยู่ใกล้จำนวนเต็มพันใดนะคะอย่าลืมนะคะตัวที่อยู่ตรงกลางพอดีเลยให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มพันที่มากกว่า หรือสังเกตง่ายๆดูที่หลักร้อยนะคะหลักร้อยเนี่ยถ้าเป็น100 200 300เนี่ยหรือ400เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มพันที่น้อยกว่า แต่ถ้า ในหลักร้อยเป็น500 600 700 800 900เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มพันที่มากกว่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูมีใบงานนะคะให้นักเรียนฝึกในการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพันให้นักเรียนตั้งใจ รอบคอบศึกษา นะคะ จากความรู้แล้วก็ลองลงมือทำดูนะคะขอให้นักเรียนโชคดีนะคะสู้ๆคุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ